กินไอติมจ้ะ ขึ้นมาพักเที่ยงรถขายไอติมมาพอดี เย็นๆชื่นใจ แม่ค้าเพิ่นใส่ข้าวเหนียวให้พร้อม ข้าวเหนียวใส่สีดอกอัญชัน ดอกไม้ เพิ่นบ่ได้ใส่สีตลาดเนาะจ้ะบ่ได้ซื้อสีตลาด สีดอกไม้ทำเอง ดอกอัญชันปลูกไว้ก็มีประโยชน์หลายอย่างเนาะจ้ะเฮ็ดขนมได้ เพิ่นว่าบางคนเพิ่นเอาไปอั่น เฮ็ดอิหยังเนาะ เขียนคิ้วไหม ทาคิ้วให้มันคิ้วดกว่าซั้น สีของดอกอัญชัน อืมอิ่มแล้วไม่ได้กินหมด แม่ค้าก็ให้หลายคัก <laughs> แม่ค้าคนรู้จักกัน ยี่สิบบาท กินก็สิบ่หมดบาดเอ้า มาเหนื่อยๆร้อนๆมากินก็ชื่นใจเนาะจ้ะ หอมน้ำกะทิ ชื่นใจค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเนาะ มื้อนี้ก็จบคลิปก่อนนะจ้ะ บ๊ายบาย